บอส มาหาเราหลังตึกพาณิชย์ได้ไหม เรามีเรื่องอยากจะบอก ขอร้องนะ มาหาเราหน่อยนะครั้งสุดท้ายจริงๆ
ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรอวะมะนาวว่าเราจะไม่มีทางกลับไปหาเธอแล้วอะ
บอสเราขอโทษ แต่เราเข้าใจแล้วว่าตอนนั้นเธอทรมานขนาดไหนอะ แต่เรากลับมาคบกันอีกครั้งได้ไหมบอส เราสัญญานะบอสว่าเราจะไม่ทำให้เธอเสียใจอีกอะ เรื่องอดีตเรื่องเก่าๆอะช่างมันเถอะนะ คนเรามันเปลี่ยนกันได้
ใช่คนเราเปลี่ยนกันได้แต่ไม่กับเธอมะนาว
แต่เรากลับตัวได้แล้วจริงๆนะบอส ถ้าเธอไม่กลับมาเธอจะเสียใจ
นี่ฟังดูเหมือนเธอกำลังขู่เราอยู่นะ แต่ก็เอาเหอะอยากทำอะไรก็ทำเราไม่แคร์เธออีกต่อไปแล้วแหละแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับเราอีกนะเสียเวลา
แกบังคับให้ฉันต้องทำแบบนี้เองนะ
เฮ้ยพวกเรา มึงดูหน้าจืดนี่ดิวะแม่งนั่งกินข้าวกับผัวแม่ง2 ต่อ 2เลยวะ
เออจริงด้วยว่ะพี่แม่งหวานกันจะอ้วกเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเธอกินเยอะๆนะจะได้อ้วนๆตาว่า
เฮ้ย
ไม่ต้องสนใจหรอกปายกินไปเถอะ
ไหววะ พวกมันเหี้ยอะไรวะ อยู่เฉยไม่เป็นไงวะ
ทำไมวะแม่งออกตัวแทนกันอีกแล้วว่ะเฮีย มึงชอบเข้าประตูหลังเหรอวะเพื่อนถึงได้ออกตัวแทนกันแบบเนี้ย
เออ กูชอบออกตัว กูชอบชกปากคนเฮ้ยไปหยุด เฮ้ย เฮ้ย พอได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยหยุด หยุดนะเว้ย เป็นไงบ้างวะ
โดนพักการเรียนไป2 อาทิตย์แล้วดิ
ทำไมมึงต้องทำแบบนั้นด้วยวะ กูยังไม่เดือดร้อนอะไรเลยอ่ะ มึงก็แค่ทำเป็นไม่ได้ยินก็จบปะวะ
แล้วมึงจะทนให้มันย่ำยีความเป็นคนไปถึงไหนวะ สู้กลับบ้างดิวะ
ถึงขั้นต้องลงไม้ลงมือเลยเหรอวะ โตแล้วหัดคิดบ้างดิ
กูยอมทนไม่ได้หรอกนะที่มันย่ำยิงแบบนั้นอ่ะ
ชอบทำอะไรไม่คิดอ่ะ มึงหัดใจเย็นบ้าง
มึงเองอ่ะก็ยอมคนมากเกินไปเหมือนกันนั่นแหละ
กูไม่ได้เดือดร้อนไง
แต่กูเดือดร้อนไง เดือดร้อนมากด้วย ที่กูทำไปอ่ะก็เพื่อปกป้องปะวะ
ถามกูยังว่ากูต้องการหรือเปล่าอ่ะ
มึงพูดอย่างนี้ใช่ปะมึงจำคำพูดไว้นะ เดี๋ยวกูอ่ะจะไม่มาให้มึงเห็นหน้าอีก
เฮ้ยปอนฉันว่าแกพูดเกินไปนะเว้ย
ไอ้บอสมึงเห็นนี่ยังวะ เปลี่ยนเด็กปีหนึ่งปีสองอ่ะพูดกันเต็มเลยมึงทำเขาท้องเหรอ
นี่ นี่มันอะไรกันมะนาวเธอเป็นบ้าไปแล้วเหรอ
ก็อย่างที่โพสต์อะบอส แต่นี่ก็ลูกเรานะบอส บอสไม่สงสารลูกเราเหรอ
เราไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ไงนะ แต่เราไม่ได้เป็นคนทำเธอท้อง
แล้วถ้าไม่จริงอะแล้วรูปที่โพสต์คืออะไร เป็นรูปผู้ชายซะเปล่า กล้าทำก็กล้ารับดิ
นี่มันเรื่องอะไรอะบอส
ลิ้นเราไม่ได้ทำจริงนะ เราไม่รู้จะอธิบายยังไงอะแต่เราไม่ได้เป็นคนทำจริงๆนะ
เราก็อยากเชื่อเธอนะบอส แต่เราเห็นโพสต์ที่มะนาวโพสต์แล้วอะเราไม่มั่นใจเลยว่าเราเชื่อเธอได้ไงอะ
เราไม่ได้ทำจริงๆ วันนั้นที่เราไปบ้านมะนาวอ่ะ มะนาวก็อ้วกใส่เรา เราก็เลยต้องไปเปลี่ยนเสื้อแค่นั้นเอง แต่ภาพเนี้ยใครถ่ายมาก็ไม่รู้ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดชัดๆเลย
หยุดตอแหลสักทีอีมะนาว กูทนดูมึงมานานแล้ว เลิกปลอม
นี่พวกมึงพูดเรื่องอะไรอะ
มึงมันตอแหล มึงน่ะพาผู้ชายเข้าบ้านแล้วได้กัน แล้วมึงก็พลาดท้อง แล้วมึงก็โยนความผิดให้บอส ตาล มึงเอาคลิปให้บอสดูดิ
ไม่จริงนะบอส ไม่จริงนะอีนี่มันมั่ว
ลองคุยกับพ่อเด็กดูไหมล่ะ กูรู้จักพี่โฟกก่อนที่เขาจะรู้จักมึงอีก พวกรุ่นพี่เขาก็รู้หมดแหละว่ามึงอ่ะ มันได้ง่าย เขาก็เลยไม่เอาไง
เธอทำแบบนี้ทำไมมะนาว
บอสเราขอโทษนะเราแค่อยากได้เธอกลับคืนมาเฉยๆอะ
เธอมันน่าขยะแขยงว่ะ เราอยากได้เจออีกแล้วว่ะมะนาว
บอส บอส
เราขออยู่คนเดียวก่อนนะลิน
แต่ที่เราตามมาเราอยากอยู่เป็นเพื่อนเธอจริงๆนะ
เราขออยู่คนเดียวนะ เราโคตรรู้สึกแย่เลยว่ะ โดนทำร้ายหัวใจไม่พอยังโดนใส่ร้ายอีกอะ เราไม่เข้าใจเลยอะ เมื่อก่อนเราก็ทำงานเอาใจตามใจทุกอย่าง ทำไมเราต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยวะ
เอาน่าช่างมันเถอะอย่างน้อยก็ถือว่าหมดเวรหมดกรรมก็ดีแล้วปะ จากนี้บอสก็ไปโพสต์อะแล้วก็อธิบายคนอื่นเขาฟังอะ เขาเข้าใจอยู่แล้วแหละเพราะบอสเป็นคนดีอะ
ขอบใจมากลินที่เธอเชื่อเราอะเราคิดว่าเธอจะเชื่อมะนาวซะละ
เราไม่เชื่อตั้งแต่แรกแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ชัวร์ก็เลยฟังหูไว้หูอะ
ขอบใจมากๆนะ แล้วก็ขอโทษเธอด้วยนะที่ทำเธอเสียความรู้สึกตอนนั้นอะ
ไม่เป็นไรหรอกเราลืมความรู้สึกนั้นไปแล้วอะ เราเข้าใจดีอะคนเพิ่งโดนบอกเลิกก็คงไม่อยากเปิดใจให้ใครปะ
ขอบใจนะ เราขอบคุณนะที่เธอหางานให้เราอะ ไม่งั้นเราแย่แน่เลย
ไม่เป็นไรอะเราช่วยอะไรได้เราก็อยากช่วย หลังจากนี้ก็เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วกันเนาะ
อืม
เป็นไรอะแกเห็นหงอยตั้งแต่เช้าแล้วรู้สึกผิดกับปายเหรอ
ใช่ ตั้งแต่ปายไม่อยู่อะเรารู้สึกว่าห้องมันเงาเงาอะ คงเป็นเพราะว่าปายเป็นเพื่อนที่ใส่ใจเราอะมันเลยทำให้เรารู้สึกอะ ลิน แกว่าปายมันจะมาปะวะ
เฮ้ยเห็นว่าพักกันเรียนแค่2 อาทิตย์เองนะ แต่ว่าเมื่อคืนอะเราเห็นมันลง story อะ ว่าจะไม่เรียนแล้ว แต่อันนี้เราไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเราว่าแกรีบไปง้อปายเหอะแกเคยบอกว่ามันใส่ใจแกมากใช่ปะ มันก็แปลว่ามันรักแกมากนะเว้ยมันถึงยอมออกตัวแทนแกขนาดนั้นอะ
แต่เราไม่รู้จะทำไงแล้วอะโทรเฟซไปก็ไม่รับ โทรเบอร์ไปก็ไม่รับ
ไม่เห็นยากเลย ตั้งแต่รู้จักกันมามีไม่กี่ที่หรอกที่มันไปอะ
พอดีปากูซื้อบ้านที่กรุงเทพอ่ะ บ้านที่นี่เลยเป็นบ้านพักตากอากาศไปอ่ะ แต่เวลากูเครียดๆอ่ะ กูก็มา นั่งเล่นชายหาดที่เราไปถ่ายวิดีโอกันอ่ะ
ประจวบเหรอ
อืม
แต่ถ้าไปแล้วไม่เจอมันอะแล้วถ้ามันไม่อยู่อะ
นี่แกฟังแล้วนะ เรื่องความไม่เข้าใจกันนะยิ่งปล่อยไว้นานนะรอยร้าวมันยิ่งเยอะนะเว้ย
แล้วถ้ามันไม่มา
อะไรมันก็คาดไม่ได้หรอกแต่ว่าเราเชื่อนะว่าคนทำผิดอ่ะก็ต้องขอโทษ ถึงเขาจะฟังไม่ฟังอ่ะอันนั้นมันก็เรื่องของเขาแต่เรามั่นใจว่าถ้าเกิดปายเห็นว่าแกลงทุนไปง้อมันขนาดนั้นอ่ะ ใจอ่อนแน่นอนเชื่อเราดิ
บอกแล้วไม่มีใครอยู่บ้านเงียบขนาดเนี้ย
เฮ้ยแต่เรามั่นใจนะว่ามันมาที่นี่อ่ะ
แล้วรู้ได้ไงว่ามันมาที่นี่อ่ะ
เอ้าก็กระเป๋ามันอยู่บนโต๊ะนั่นไง ถ้าเกิดว่าตัวไม่อยู่นี่แล้วมันไปอยู่ที่ไหนอะ
อ๋อเรานึกออกละ ไป มึงจะหนีกูทำไมวะ กูสามารถหามึงถึงที่เนี่ยแต่มึงกลับเดินหนีกูเหรอ คงคุยกันรู้เรื่องหรอก
แล้วใครสั่งให้มึงมาวะ
มึงจะพูดให้มันได้แล้วขึ้นมาวะ
ก็มึงบอกเองเปล่าวะว่ามึงไม่ต้องการกูแล้วอะ แล้วมึงจะมาอีกทำไม
กูไม่ได้หมายความแบบนั้น ที่กูบอกอ่ะ กูอยากให้มึงไม่ใช้กำลังแต่มึงก็ไม่ยอมฟังกูอ่ะ
แล้วยังไงอ่ะมึงจะปล่อยให้มันดูถูกหรือย่ำยีไปถึงไหนวะตัวมึงเองยังร้องไห้ยังน้อยใจอยู่เลยอ่ะ มึงยอมรับบ้างดิวะและอีกอย่างนะเว้ยมึงแม่งไม่เคยแคร์ใครเลยอ่ะนอกจากความรู้สึกตัวเองอ่ะ
แล้วมึงลาออกทำไม แล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูไม่เคยแคร์ความรู้สึกใครอ่ะ เออกูขอโทษ
ถ้ามึงไม่เต็มใจขอโทษอ่ะมึงไม่ต้องพูดออกมาก็ได้นะเว้ย อีกอย่างนะเว้ยถ้ามึงจะมาเพื่อพูดแค่เนี้ยมึงกลับไปเถอะวะ เดี๋ยวกูอ่ะจะไปลาออกไม่ให้มึงเห็นหน้าอีกแล้ว
ไปกูขอโทษ กูขอโทษจริงๆนะเว้ย แต่มึงช่วยฟังกูหน่อยได้ไหมอ่ะ ที่กูบอกมึงอ่ะ เพราะว่ากูไม่อยากให้มึงใช้กำลัง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ากูไม่ต้องการมึงปะวะ กูต้องการมึงนะเว้ย มึงรู้ปะ ไม่เคยมีใครทำให้กูรู้สึกดีแบบนี้มาก่อนอ่ะ คอยดูแลกู เอาใจใส่กู ไป กูขอโทษนะ ที่กูบอกอ่ะ กูก็แค่เป็นห่วงมึงอ่ะ กูไม่อยากให้มึงมาเดือดร้อนเพราะกูอ่ะ ถึงกูจะโดนล้อโดนว่ายังไงอ่ะ ขอแค่มีมึงอยู่ข้างๆกูพอปะวะ ไป กูรักมึงนะ กูยังอยากมีมึงอยู่ในชีวิตอ่ะ แค่มึงไม่อยู่ไม่กี่วันอ่ะ กูรู้สึกว่าโลกนี้แม่งเคว้งไปหมดเลยวะ และที่กูมาวันเนี้ย กูต้องการที่จะมาสารภาพ แล้วก็ขอมาขอโทษทุกๆเรื่อง กูไม่อยากอัดแล้วอะ
ปอนคือ
มึงรักมันเข้าใจได้นะเว้ย แต่เรารักกันแบบเพื่อน แบบพี่น้องไม่ได้เหรอวะ
เอาตรงนะเว้ยปอน กูก็คบกับผู้หญิงมาหลายคนนะเว้ย แต่ไม่มีผู้หญิงคนไหนอะที่ทำให้กูรู้สึกว่ากูรักและอยากดูแลเท่ามึงมาก่อนเลยวะ ตอนแรกกูก็เฉยๆกับมึงนะเว้ย แต่พอกูได้ทำอะไรให้มึงอะแล้วได้อยู่กับมึงอะทำให้กูมีความสุขแบบบอกไม่ถูกว่ะ
สรุปมึงไม่โกรธกูแล้วใช่ปะ
เออกูหายโกรธแล้ว
เรายังเป็นเพื่อนกันได้อยู่ปะวะ
ได้ดิวะหรือถ้ามึงจะเป็นมากกว่าเพื่อนอะกูก็ไม่ว่าอะไรนะเว้ย ร้องไห้ทำไมวะไอ้เหี้ยแค่เนี้ยขี้แงเป็นเด็กไปได้
อย่าหายไปไหนอีกนะเว้ย
เออกูไม่หายไปไหนแล้ว
ขอกอดหน่อยดิ
เออกูก็อยากกอดนะเว้ยแต่กูกลัวโดนไฟช็อตว่ะ
ในที่สุดสองคนนั้นก็ลงเอยกันสักทีเนาะ น่ารักจัง
อืม ดูแล้วมีความสุขกันดีเนาะ
ใช่ถ้าเกิดตัดเรื่องเพศออกไปอ่ะเขาสองคนก็คือคนที่รักกันนั่นแหละ เห็นแล้วก็อิจฉา
อิจฉาทำไม
เอ้าก็อิจฉาดีเราก็อยากมีบ้างพอเห็นเพื่อนสมหวังอะ แต่ว่าคงยากอะขนาดคนคุยเรายังไม่มีเลย
ลิน เธอจำตอนที่เราบอกว่าเราชอบคนคนหนึ่งได้ปะ เราเอารูปเขาตั้งหน้าจอโทรศัพท์ด้วยแหละอยากเห็นปะ
อืมไหนอะ เฮ้ยจริงดิบอส เราไม่ได้ตาฝาดไปใช่ปะ
อืม
ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ก็ตั้งแต่ตอนที่เธอบอกชอบเราวันนั้นอะ เราก็เริ่มเปิดใจแล้วแหละแต่เราแค่ยังไม่แน่ใจอะว่าเราจะรักใครได้ไหม เราก็เลยปฏิเสธเธอไปแบบนั้นอะ แต่พอเธอช่วยเหลือเราอะ ให้เรามาเป็นช่างภาพถ่ายงานให้เธออะ เราก็เริ่มรู้สึกกับเธอทีละนิดทีละนิดอะ เธอรู้ป่ะตอนที่เธอยิ้มอะเธอเป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งเลยนะ
จริงเหรอ
อืมจริงๆเรากะจะบอกเธอนานแล้วแหละแต่ไม่มีโอกาสมาเหมาะได้บอกเลยอะ เราก็เลยถือโอกาสนี้บอกเธอเลย ตอนที่มะนาวบอกว่าท้องกับเราอะเธอรู้ป่ะเรากลัวมากเลยนะกลัวว่าเธอจะเกลียดอะ แต่พอเรื่องทุกอย่างมันคลี่คลายอะตอนนี้โล่งใจเป็นบ้าเลย ลิน
หึ
เราขอบคุณอีกครั้งนะที่คอยช่วยเหลือเราอะแล้วก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราอะ
อืมเราก็ขอบคุณเธอเหมือนกันนะที่เปิดใจให้เราอะ ไม่ผิดหวังเลยอะที่แอบชอบมาตั้งแต่ม.ต้น หลังจากนี้เราดูกันไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
เฮ้ยเพื่อนบัวลอยหลังกินข้าวเสร็จเว้ย
เฮ้ยขอบใจมาก
อยาก
ถ่ายรูปกันดีกว่า
เฮ้ยมาดิ
มา หนึ่ง สอง สาม ปายหอมแก้มปอนหน่อยดิ
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวไฟช็อต
เอาแกก็ยกขาขึ้นดี
เออวะจริงด้วย
มาใหม่ 1 2 3เฮ้ย ไม่กล้ามองอะเขินแทนเลยอะ
กูรักมึงนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะกูอยู่ข้างมึงเสมอ
กูก็รักมึงนะ ตอนอยู่กับมึงอ่ะกูไม่เคยเหงาเลยนะเว้ย
เพราะมึงก็พูดไป
มากินโบราณกันดีกว่ามา
เออ